แข็งแรง คุณบัวหันผสมสัตว์ครับ ชาวบ้านที่สานเปลไม้ไผ่ที่นี่เนี่ยเขาก็บอกว่าที่หมู่บ้านสนุนเนี่ยนะชาวบ้านก็หันมาทำเปลไม้ไผ่และนำไปขายในแหล่งท่องเที่ยว หรือว่าให้ลูกหลานโพสต์ขายในโซเชียลบ้าง ขนาดเล็กราคาอยู่ที่ ห้าร้อย บาทก็ถือว่าไม่แพงนะคุณ
โอ้ เพราะว่าทำมือนะ
จริง
เป็น handmade นะ
นั่งสานน่ะบางทีเป็นวันนะเออ
เออ
อันเล็ก ห้าร้อย บาท ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ แปดร้อย บาท หรือว่าใหญ่สุดๆไปเลยคือคนตัวใหญ่นอนได้สบายเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้น
อื ม
พอได้เงินมาแล้วก็นำมาแบ่งกันครับ ในกลุ่มชุมชนที่มีการร่วมกันทำเปลไม้ไผ่นี้อ้าวใครสนใจเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยเผื่อว่าจะไปห้อยที่รีสอร์ทที่พักที่บ้านอะไรเนี่ยฮะก็สามารถติดต่อไปได้เลยครับที่เบอร์
ค่ะ
ศูนย์ หก สี่ สี่ หก สอง เก้า สอง ศูนย์ สี่ครับโอ้นี่สวย
เออเอาเอาไปติดที่บ้านได้เนอะนอนสบายเลย
จริงฮะถ้าหากว่าที่บ้านมีสวนน่ะ
ใช่
แล้วก็ผูกแบบนี้คือมัน
ชิล
เข้ามากอ่ะ
เออ เอาหมอนหน่อย
เออ
หรือว่าถ้ากลัวเจ็บหลังก็เอาผ้ามารองสักหน่อยหนึ่งก็ตกแต่งสวนได้สวยงามมากๆนะคะ
ครับ
เป็นงาน handmade ด้วยราคาแบบนี้เนี่ยไม่แพง
อืม
เพราะว่าทุกคนใช้ทั้งใจแล้วก็ใช้ทั้งฝีมือในการทำด้วย
ครับ จริงครับ
เช่นเดียวกันกับ Nation ที วี นะคะ ปีนี้ค่ะคุณผู้ชมครบรอบ ห้าสิบ ปีเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองนะคะ Nation ที วี ร่วมกับ Happy Shopping ค่ะ ยกขบวนสินค้ามากมาย ลดสูงสุดกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังได้รับส่วนลดต่อที่ สอง ด้วยทันที หนึ่งร้อย บาท เมื่อซื้อครบ สองพัน บาทกับสินค้าที่ร่วมรายการ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง ห้า เอ่อ ขออภัยตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะและวันนี้คุณผู้ชมเช่นเคย
ครับ
พิเศษมากๆสำหรับรายการคัดข่าวมาเล่าของเรานะคะ เราร่วมกับทาง Happy Shopping มีสินค้าดีๆ มาแจกคุณผู้ชม
โอ้
แจกแบบแจกเอาไปเลยนะแจกฟรีๆ
ครับ อ่าแจกจริงๆนะ
สาม รางวัลนะคะนั่นก็คือ
ครับ
ORGANOID ผลิตภัณฑ์น้ำมันถั่วดาวอินคาสกัดเย็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ผ่านการกระบวนการผลิตแบบออร์แกนิกนะคะ ตั้งแต่ปลูกจนกลายเป็นสินค้าที่เราจะนำมาแจกคุณผู้ชมแบบนี้ สาม รางวัลทำอย่างไรบ้าง ง่ายมาก สาม รางวัลเช่นเคยนะคะ รางวัลนี้ หนึ่ง กล่องมูลค่า หกร้อยเก้าสิบ บาท แจกกันไป
ครับ
สาม รางวัลนะคะ กติกาง่ายมากๆของรางวัลอยู่ด้านหน้าของเราแล้วนะคะ
อืม ครับ
เพียงแค่คุณผู้ชมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา หยิบหรือยัง หยิบขึ้นมาปุ๊บ
นี่
ตรงพี่พัดมีอะไรเอ่ย
ครับ นี่นะฮะ คิว อาร์ Code นี่ตรงนี้เลยสแกนได้เลยนะครับ
เอ อ นี่ ถูกต้องสแกน คิว อาร์ Code นะคะ แล้วก็ add ไลน์ค่ะ add ไลน์นะคะ at happy underscore shopping แล้วก็พิมพ์คำว่า
ครับ
happy happy ห้าสิบ ปี Nation พร้อมกับชื่อแล้วก็นามสกุลรวมถึงเบอร์โทรของคุณผู้ชมมาด้วยนะคะ
อืม ครับ
แล้วเราก็จะสุ่มแจกรางวัลนะคะ สามรางวัลประกาศชื่อท้ายรายการเลย ตอนนี้ใครที่มีโทรศัพท์อยู่ในมือหยิบขึ้นมาเลย
ครับ
หรือถ้ามันวิ่งไปหน้าจอไม่ทันนะ
เออ
เข้าไปใน ไลน์แอปพลิเคชัน
ครับ
ไลน์ นะคะ แล้วก็ add มาที่ at happy underscore shopping ค่ะ
โอ้ง่ายมากวันนี่ ORGANOID สาม กล่องนี้ไปได้คนละหนึ่งกล่องสาม
ถูกต้อง
รางวัลด้วยกันนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ช่วงหน้านะ ใครที่เคยเรียนจากม.ธรรมศาสตร์ที่ท่าพระจันทร์เนี่ยคุณจะจำได้กับคุณลุงคนหนึ่งขายถั่ว
ถั่วไหม
ลุงเบอร์นาร์ดอ่าใช่ลุงคนนี้ก็จะคอยบอกถั่วไหมถั่วไหมเนี่ย
ถั่วไหม กินถั่วไหม ค่ะ
ล่าสุดตอนนี้เริ่มมีขายผ่านออนไลน์แล้วนะเออเป็นยังไงติดตามช่วงหน้าครับ
อ๋อ
ฉลอง ห้าสิบ ปีเนชั่น Happy Shopping มอบส่วนลดสูงสุดกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และรับส่วนลดทันที หนึ่งร้อย บาท เมื่อซื้อสินค้าที่ร่วมรายการครบ สองพัน บาทขึ้นไป ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เท่านั้น ฉลอง ห้าสิบ ปีเนชั่น Happy Shopping มอบส่วนลดสูงสุดกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เท่านั้น ภาวะอัลไซเมอร์ สาเหตุของภาวะสมองเสื่อมที่พบมากที่สุด ส่งผลกระทบต่อสมอง ส่วนที่ควบคุม การใช้ภาษา ความคิดและความทรงจำ ขาดเหตุผล อารมณ์รุนแรง ฉุนเฉียว เกรี้ยวกราด อาการจะแย่ลงเรื่อยๆ และถึงขั้นมีผลต่อการดำเนินชีวิตอย่างร้ายแรง อีกหนึ่งทางเลือกที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันเพื่อป้องกันและบรรเทาภาวะสมองเสื่อม คือการใช้สมุนไพร